สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ และแฟนเพจนะครับ มาครับ คลิปนี้ก็ จะพามาถอดซีลดูมข้างนะครับล้อหน้านะครับ นี่ครับเอาละครับสามร้อย เท่าไหร่สามร้อยกว่าบาทนะครับ แปดสิบนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คลิปนี้ก็ทำเพื่อมือใหม่นะครับ
<laughs> ขออภัยเสียงเด้อพี่น้อง เด็กน้อยรบกวนหลาย
เบื้องต้นนะครับ ให้ล้างรถทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ขันล้อออกนะครับ เปล่งน้ำมันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ปล่อยน้ำมันออกนะครับ เอาของเหลวออกนะครับ
เอาตัวมันออกจนนี้
ยัง
ตายแล้ว
อ่าเพื่อนๆครับทำยังไงครับ นี่วิธีของผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่มาดูครับ ทำเบาๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่มีช่องว่างแล้วครับ
ตะกี้มันเป็นห้องค่อยตะกี้ค่อยเล่นอันเนี้ย
เออ มันคือเดียวลูก มันคือเดียว <laughs>
นี่สีเจ้านี่เนาะ ก็ไม่มีไขควงแบนนะครับ แล้วก็ งัดออกนะครับ จิ้มออกนะครับ
จิ้มนะคะพี่น้อง จิ้ม <laughs> ใส่หย่อพี่น้อง จิ้มพี่น้อง อ๋อครับ โอ้โฮ ไม่หนักเท่าไร ไม่หนักเท่าไรพี่น้อง
โอ้โห พี่น้อง
งานงอก อันนี้คือแตกแล้วใช่ไหม? อ๋อ
อืม
งานงอกเลย เรามีไหมนี่? ไม่ได้ ไม่ใช่แค่ซีลรั่วอย่างเดียว อ้าว ตรงไหน จะเปลี่ยนตรงไหน?
ไม่มีเนี่ยมา
มีเศษเหล็กออกมาด้วย ลูกปืน
ตรงนี้ก็
อื้อฮือ พี่น้อง
เอ่อ
ปรากฏว่า
เราจะสังเกตได้ยังไงนะครับ ถ้าเกิดในกรณีนะครับ ลูกปืนแตกนะครับ เราจะสังเกตได้ยังไงครับ มีวิธีสังเกตนะครับ ง่ายๆนะครับ รถเราก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ นี่เวลาเราปล่อยน้ำมันนะครับ จะมาให้ความรู้สำหรับมือใหม่เลยนะครับ เวลาเราปล่อยน้ำมันนะครับ จะมีเศษเหล็กนะครับ เศษเหล็ก จะเหมือนกาบเพชรเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ มันจะเห็นชัดเลยนะครับ นี่ ถ้าเรามือจุ่มลงอย่างนี้นะครับ ในกรณีลูกปืนแตกนะครับ หรือว่าเฟืองดอกจอกอะไรนะครับ สึกหรอนะครับนี่ถ้าเรา ใช้นิ้วอย่างนี้นะครับ มันจะเห็นเลยนะครับเศษเหล็กนะครับ
รถไปคอ รถไปคอรถรถไปคอหัวขีบ
ครับครับ
นี่
ตรงนั้นน่ะก็หาเจออยู่กอกระยาผู้
เออ
ตอนนี้ก็อยากได้สีเขียว
หืม
ก็อยากได้มันสีก็อยากได้ดำตาสีเขียวอ่อน
คนน้อยๆเหี่ยวก็ไปนำแล้วพี่น้อง อันนี้จะเอาลูกปืนออกเหรอ ว้า
เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง เบิ้งพี่น้องเบิ้ง นี่เบิ้งแน่ดิ ของแท้พี่น้องของแท้
เอ้าไม่ตวงนี่
ของแท้วะ พี่น้องโอ้ นี่ บางทีก็
เพียบแล้ว
บางทีนะครับซินเราอาจจะไม่ได้รั่วนะครับบางทีก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับลูกปืนนี้ด้วยนะครับ มันก็มีหลายนะครับปัจจัยนะครับ นี่ก็ เทินแล้วครับจะเปลี่ยนเลยครับ
กระเทินพี่น้องกระเทินหย่อพ่อกระเทิน
กระเทินกระเทยครับกระเทย
แบบ
ดีนะครับที่เฟืองไม่บินไม่เป็นไรนะครับ
ปานนะว่าพากันไปดันเต็ก
โอ้
ดันขนาดเต็กพี่น้อง
ป่านนั้น
ดูรอยเยิ้มพี่น้อง <laughs> ปานนั้นยัง ปานนั้นเมียสั่งบอกเอาอีกก่อน
ป่านนั้นเมียสั่งอีกพี่น้อง โอ้ยไถโพ่นบ่ได้อีกอยู่บ่เพิ่นว่า
<laughs>
สิเห็นคลิปอยู่เนาะครับ เพิ่นว่าไถโพ่นอีกจะน้อยบ่ได้บ่เพิ่นว่าได้
พี่น้อง
เถียงพี่น้องได้ไถให้เพิ่น
<laughs> ดู
เก่งกว่าคนขับอีกพี่น้อง
น้ำมันเยิ้มพี่น้อง
หกสามศูนย์แปด มีบ่วะ
ตัวนี้จะค่อยเลยดาวเสียบคุณอ่ะ
ครับเดี๋ยวแม่ทำให้
ล่างก็ไม่เป็นไรครับ
ข้างล่างไม่เป็นอะไร
โอ้โห
แต่มีเศษดิน
ดินพี่น้อง
แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับซีล
ไม่แต่จะเปลี่ยน
แต่จะเปลี่ยน ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปลงเพียงแค่นี้ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเด้อ